ไผซะเจ้าว่าไผซะมา
เข้าใจ
ให้เบิ่งนี่
ไปยังนี่
ฮะเออ
ยินเออ
<laughs> โอเคเนาะ
คิดฮอด
คิดฮอดเป็นพิเศษว่าจะคิดฮอดบ่าวบุญสาละวัน
อืมโว้ยเนาะข้อยก็คิดฮอดคือกันจะขึ้นไปอยู่นี่แต่จักสิจั่งใดนี่ก็
อ่า
อุ้ยเคยได้ยินเสียงแล้วคือเฮียเบิ่ง
อ่าเราส่อง
สบายดี
สบายดี
สวัสดี
อ่ะอย่าละหรอก
สบายดี
อ่าเราก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นไดอยู่ดีมีแฮงบ่
เอาอย่าอย่าปล่อยแล้วปล่อยแล้วเรารับเลยเราสิพก <laughs> สบายดี
สบายดี
น่ากินหยังเนาะ <laughs> แตบตบแตบอยู่
แม่น
สบายดีเด้อโดยสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นได้เอ้ยแค่นี้แล้วบ่เจ้าอืมมีแข็งแรงแล้วเนาะ <laughs> ยังพักพื้นอยู่บ่ <laughs> เออเอาฉันยืมตัวน้องแพนไปเรียกอันหนึ่งเด้อเดี๋ยวกลับมาเนาะพี่น้องเอ้ยไปทางน้องเดี๋ยวสิไปอันเอานี้ก่อนแป๊บหนึงพักเครื่องเลยเด้อ เอ่อพักเครื่องเลยเข้ามาแป๊บหนึงไปหาทางน้องวิเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เพราะว่าหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ได้อันไปหาเนาะอ่ามาเบิ่งเพิ่นเคลียร์เรื่องคืนเรื่องไฟก่อนเนาะแวะนี่ก่อนนะน้องเด้อแวะหาเพิ่นก่อนนิดนึง <laughs> แวะถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นก่อนนิดนึงเนาะอ่าเรียบร้อยแล้วบ่เรียบร้อยแล้วบ่
นี่เราต่อ
อ๋อเออโดย
ค่าเราต่อเราจากไรห้าแสน
สั่งมาให้เจ้าเคลียร์กันตัวนี้
สามแสนได้ปะ
ถือ
ปวดหัวแน่
<laughs> ถือว่าช่วยกันเนาะ
สี่แสนจะไปเราก็น่าจะบายคือกัน
<laughs> ช่วยกัน
<laughs> มันช่วยมันนึงนี่กะ
<laughs>
แต่หมดมีแต่ห้าหกแสนเจ็ดแสนพอเลย
โดยไปซะเนาะให้เพิ่นเคลียร์กันอ่ามันได้ขาดแหละพี่น้องก็ยากเลยเนาะเราบ่สิต่อเองเราบ่ต่อบ่เป็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ยากได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อฟืนไฟ วิอยู่บ่ เอิ้นน้องมารุมพี่ก็ได้ เอิ้นเอิ้นภาษาลาวเทิงน่ะ
ลงมาพี่มอง ลงมาพี่
เฮ็ดหยังดุ มานี่ดูฮะ เออ ลงมาก่อนลงมาก่อน ลงเบิ่งเฮือนงามเจ้านี่เป็นจั่งใด อืม
เวียนสางเพิ่น
ฮะ
เวียนสาง
บ่เห็นช่าง
เด้อ
ช่างมื้อวาน
อ่ะเมื่อบ่
เจ้าลืมบ่น้องวันหยังมื้อนี้
เออดี
สบายดี
มาดี
สบายดีเนาะ เอ่อมันหยังคือเฮ็ดหน้ายากแท้นะบ่าวมาหาชื่อกะ บ่
ฮะ
คือหน้าแบบ หน้ายากแปลกๆแท้ฮะ
โอเค
อ้าวเนาะ เออกินแล้วข้าวมื้อนี้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับปองปลาบะเตียงบะเตียงทอ้ง
โอ ข้าวกับป่องปลาว่าเตียง
แซ่บแล้วอันนี้แซ่บแล้วนะ
โดย
แซ่บแล้วเนาะ
แต่ว่ากินแล้วบ่เข้า
เว้ย <laughs>
<laughs>
เจ้าอย่าซี้แบบนี้นะลูกเด้อ
แล้วว่านั่น
เออ เออ ตกใจเบิดกี้นี่ตายไปที่ไปชี้เด้อ เออเจ้าได้สา
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
อืม บัดนี้ปอปองปลากับปลานี่
<laughs> ได้แซ่บกว่า
มันสิ มันสิสู้ปองปลาเจ้าได้บ่บัดนี้
บ่
บ่ได้
บ่ได้
เอามื้อซะไป เอาเอาปลาเมื่อ เฮาอุตส่าห์ซื้อปลามาฝากโอ้ยเนาะเสียใจเด้บัดนี้ใช้เอาออกให้เพิ่นเบิ่งด้วยเอาออกจากตอกแล้วเนาะ
ตัวใหญ่ได้
ตัวใหญ่เด้ปลาปลาหยังเกาะ
ธรรมดาได้ปลาน้ำเซพู
ผู้ปลาอำชีผู้
พาไผนี่
ฮะ
พาไผ
เอ้าไผซะเจ้าว่าไผซะมา
เข้าใจ
ให้เบิ่งนี่
ไปยังนี่
ฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว
ปลาใหญ่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหันเบิ่งหันน่ะหันน่ะ
อ่ะเบิ่งมองเอ็ดคือเมื่อกี้นี้ บ่มึง
เออ
เอ็ดคือกี้นี้
เนี่ย
เออ
เออ
<laughs> โอเคเนาะ ปลายัง
ฮู้บ่ซื้อปลานี่
โอ้
โอ้โหอ่า
ปลาใน
ปลาในเนาะ
ภายใน
เด้อ
อืม ปลาใน ปลาในบ่นี่น้องปลาธรรมชาติเนาะ
เด้อ เด้อ
ปลาน้ำเซเด้อบ่
เด้อ
อ๋อเจ้าเคยไปหาบ่เคยแม่น
เคย
<laughs> ถามหยังก็มีแต่เคยเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะน้องแพนเฮานี่ เออ เอามีแต่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางบ่ยาวเองเนาะ อ่าให้เห็นน้องแพนเพิ่นว่างๆอยู่พี่น้องบ่ได้อัน อ่า ไปเฮ็ดหยังนะพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นว่างๆอยู่เนาะก็ ต่อจากคลิปที่แล้วพี่น้องเอ้ยทาง ขนส่งเพิ่นเนาะ ไปอันว่าซน สายไฟพี่น้องเอ้ยทางบ่าวยาวเองก็ช่วยหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมันบ่แม่นในความรับผิดชอบของเราเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นซนเองเพิ่นตัวนี้พี่น้องเอ้ยเรามีแต่ให้เพิ่นเคลียร์กันเอาเองตัวนี้ เพราะว่าทางบ่าวยาวบอกแล้วให้เพิ่นเพิ่นอันเพิ่นปีนรถมาเพิ่นหมุนไปยุ่ยไปเนาะวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยขับรถเนาะเอาบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าของแบบนี้ผิดพลาดกันได้ทุกคนเนาะ
โดย
อ่าพลาดกันได้ทุกคนพี่น้องบ่มีไผบ่ผิดพลาดในชีวิตแทบทุกคนเลยเนาะอ่าไปพาเราว่าขึ้นไปเยี่ยมไปยามเบิ่งแม่ดีกว่า
ขอบใจนะบ่าวก็
ใจ
โดยไป
อืม
อ่ะ
ไหนๆคือเราว่าอยากเห็นในคลิปบ่จันบ่คือว่าอะเนาะไหนๆไปขึ้นเทิงอ่า
จับไว้ คุณกุน
ฮึบฮึบฮึบอืมมันมันก็คาวตัวลูกเอาไปไว้ดิเอาไปไว้นำเพิ่นเอาไว้เพิ่นเอาไว้เพิ่นนำป้าเอาไว้นำป้าอืมนั่งนี้นั่งนี้จ้ะบัดนี้สบายดีโดยเราก็เราจักอยู่ไดเอาแพนเลย
โดย
เราก็รู้จักสบายดีอยู่เด้อพี่น้องเนาะเอ่อคือว่าขอโทษเด้อเห็นเห็นนำคลิปบ่จันบ่คือว่าแม่ไปสั่งลาหยังคือว่าบอกลาน้องวิว่ะ
บูกับป้า
บ่มามา
แม่มันแม่มันชื่ออันนี้ประจันชื่อยา
ฮะ
เอาจะอีกอันนี้
ยา
เห็นเห็นในคลิปบ่จันน่ะสบายดีพี่น้องนี่นะ
แบบนี้
โดยเห็นในคลิปบ่จันคือว่าแม่เพิ่นสั่งลาหยัง
มันบาด
เอ้า
ฮะเอ้าบัดนี้เฮ็ดได
ยังไม่ดี
เอ้า
บ่เอ้า
เพิ่นบ่เข้าใจปานใด
เจ้าอย่าเว้าดูหะเจ้าเว้าดู
เปะเอวิไปเนาะอากีเจาะบ่จันบ่ให้
อำไปอำไปกูตะบันอดดองอดดองยอห้ามไปกูไอ้ลูกอำไปกูเป็นกูตะบันรอดคืนหนึ่งอำไปกูก็ใจอำไป
แล้วเว้าข้อยอยู่นำเจ้าบ่ฮอดบ่เฮิงดอกลูกเอ้ยบ่ได้อยู่เรือนใหม่นำเจ้าดอกเพราะว่าข้อยเจ็บหนัก
เพิ่นว่าบ่อ๋อแล้วแล้วเจ็บหม้องใดนั่นน่ะ
เจ็บมังก้น
เจ็บก้น
มันนี่แน่
มันเป็นพวกเลยมัน
เจ็บบนเอิกแน่เพิ่นว่า
มันใช่
เจ็บเอิก
โดย
นี่มันตับนี่มันดีมันคลายตับ
เลาเป็นนี่เลาเป็นหยังอันนี้น่ะอันเลาเป็นคุมื้อนี้นะเป็นอัมพาตหรือว่าเจ้าหญิงในในในนิทรานะเพิ่นเอิ้นเนาะ
โดย
บัดนี้แล้วเลาเป็นนั่นเลาเลาเจ็บบ่
โดย
โรคนี้น่ะ
มันให้ตลอด
อ๋อ
แต่เช้านี้มันให้เอาบาจันไม่เห็นบาจันมันให้
เราเห็นบ่จันเราให้เนาะ
เห็นบ่จันน่ะไห้มื้อเช้านี่
โดย
มือมือนั่นกะ
ให้
มือว่าบุญสารวันมากะให้ใจโยด
บาบุญ มันให้
อ๋อไห้เฮ็ดหยังน่ะเอื้อย
มันบูฮู
มีเนียนเถอะอะ
อะไร
บ่เรามีเนียนมีตู้มิดเม็ดไล่มา
เฮ็ดเรือนให้เฮ็ดเรือนใหม่ให้บัดสิเว้าแนวนั้นบ่ซะถ้าว่าสิขึ้นไปอยู่นำลูกนำเต้าเห็นแล้วบ่เรือนชานใหม่ลูกน่ะ เพิ่นว่าแนวใด
อยู่
แนวเลอเพิ่นว่าวิ
บ่อยู่อีก รู้จักเหมือนเราคอย
บ่อยู่
เพิ่นว่าแนวเลอ ได้ยินอยู่
มันเราฮู้ปื้อตะกี้
โดย
เอา
เดี๋ยวจะพาเปิดลูก
ปิดเสียงก่อนมั้ง
เอาไป
เป็น
หักไปพอก็
อ่า เปิด เอาเปิดเอาเอามาก่อนเอามาก่อนลูกจะพาเปิด อ่าตัดคลิปก่อนเลยเนาะ เราว่าเราเจ็บหม้องนี้เนาะ
โดย
เราบอกว่าเราบอกต้องวิบ่ ว่า
บอบอกคนเอวหรอคอยมัน
บ่เราเว้ากับน้องวิเราเว้าแม่น่ะเว้ากับเจ้าบ่ว่าอั่นแม่นี่อยู่เรือนใหม่นำเจ้าบ่ได้ดอกนะอยู่ได้บ่ดนนะ
บ่บ่ได้บอกบอกป้า
บอกผู้นี้
โดย
โดย
อ๋อเราว่าน่ะเราอยู่ได้บ่ดนดอก
ไม่โดน เอาเบาเอ็ดว่าไว้เฮือนแน่ คอยจะไปแล้ว ไม่ไป
เฮ็ดแล้วไวๆแหน่
เออ
ข้อยจะขึ้นข้อยจะขึ้นไปอยู่
บอกมันเอ็ดว่าไว้เฮือนนี้มันจะไป
แล้วว่า เฮ็ดไวๆแหน่เฮือนใหม่หั้นข้อยอยากอยู่แล้วอยู่บ่ไหวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บหนัก
อืมเว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเว้ากันเป็นแปลนเว้าตรงๆคือ คือน้องแพนเว้านี่ว่า ให้ช่างเพิ่นเร่งเฮ็ดไวๆแหน่
โดย
ข้อยสิได้ขึ้นไปอยู่ตอนนี้น่ะข้อยเจ็บหนักแล้ว
โดย
ประมาณว่าอยาก ขึ้นไปเป็นต้นโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้เต้าก่อน
โดยแม่น
อ๋อเจ็บแรงบ่เอื้อย
ว่าแต่เช้านี่เก็บเจ็บแห้งแต่เช้านี่เจ็บแห้งเลย
โดยๆอดเอาเด้อ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ อีก
ทายาก็ดีจังเลย
ประมาณอีกอย่าพาลิ้นลูกอย่าพาลิ้น
ทายาแล้ว
ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง
แต่ว่า
พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็รู้ผลแหละเรือนน้องวินะพี่น้องเอ้ย บ่โดนดอกอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ อาจสิได้ขึ้นรูปร่างโครงร่างมุงนั่นล่ะ
โดย
นี่นี่เพิ่นเฮ็ดสองมื้อหนึ่งเดะนี่ยังขึ้นส่ำนี้เนาะ
โดย
อ่า
สามมือแล้ว
สามมื้อบ่
สามมือจักสี่มือแล้ว
อืมไวอยู่ไวอยู่เรือนเจ้าน่ะเพราะว่า เพราะว่าเรือนเราซานเราก็ขนาดบ่บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
มันถามว่าแต่เช้าเนี่ยว่าอาจารย์ มาไหว้เด้อบาบุญเด้ออย่าเบิ่งตายาบุญบาบุญ ว่ากินฮอดบาบุญมันถามมากิน
สิฮอดบ่าวบุญสาละวันบ่
โดย
อ๋อ เลาถา
กินฮอด
เลาถามหาบ่าวบุญสาละวันบ่
โดย มันกินฮอด
อ๋อ อาๆๆ เราเราเห็นบ่าวบุญสาละวันนำพี่น้องเอ้ย อืม บัดนี้จะเว้ากับกับน้องจั่งใดบัดนี้ พออั่นเพิ่นเว้าจั่งซั้นนะว่าเลาเลาอยู่ได้บ่โดนนะ
มันบอก
อยู่ก่อน
เจ้าบอกว่าจั่งใด
น่าเมอไรล่ะไม่ตอบกันละ
ตอบก็ไปไม่เอาเวลาอันไปกูแต่เอาดอกอันไปคือเอาดอกยาวหน้าอันไป
มี
เอาอย่าอย่าว่า
นี่ เบา อันไปกูแต่เอาดอกยาวอันไป คือเอาตรงยองหน้าก็ได้ตรงยองหน้าไปโดยจะมาด่านมาวิอำไป นี่มาเว้านี่
เพิ่นว่าอยากอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแต่ว่าบ่อยากอยู่เรือนใหม่อยากจงให้สาววิเพิ่นลูกวิเพิ่น
อืม
อยู่คนเก่า
อยากตายเรือนเก่านี้
ความหมายคือเลาบ่เลาบ่อยากขึ้นไปอยู่เรือน
แต่ว่าอยาก
เรือนหลังใหม่
โดย
เว้าง่ายง่ายคือแบบ บ่อยากให้บ่ดีบ่พี่น้อง ความหมายของเลา
บ่รู้นำเพิ่น
อื
โดย
ม
เคยอยู่เรือนเก่าแล้ว
แต่ว่าเพิ่นว่าแนวนั้น
คำว่าไงคำว่าตายก็ให้ตายอยู่เรือนนี้
โดยแต่ว่าอยากขึ้นไป เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกซื่อๆหั้นนะ
แล้วก็กลับลงมานอนคือพี่คือเก่า
โดยอยากตายอยู่เรือนเก่าหั้นนะ
อ๋อ เออๆๆมือเลาเป็นหยังคือคือบ่ลง
บ่รู้
แข็งบ่มือเลา
โดย เจ็บ
เจ็บบ่เวลาจะจับนี่ อา
บ่ติงเลย
จริงก็ไม่ฮู้นั่นนี่ นี่
เจ็บเนาะเวลา
ลูก ลูกคือกันแบบนี้
อืม
นี่ก็ไม่อับนี่นี่
เวลาอาบน้ำอาบในตอนนี้เลาไปอาบอยู่ไสตอนนี้
หาอยู่นี่
จูงจูงไป
ไปไปได้อยู่บ่
บ่
จูง
เดี๋ยวนี้น่ะยากกว่าเก่าแม่นบ่
โจง
ใน ในการเลาไปเลาเจ็บหนักกว่าเก่าแม่นบ่
เอ้ย
อ๋อ
จีน่ะถ้าอยากผู้เบาประจันเธอนะ
นี่ก่อน มันถามเมื่อกี้นะไปวิวิ ถามว่า โทรบาบุญแน่ก็อย่าบังตาบาบุญก็คิดฮอดอีบาบุญเลย
ถ้าฮู้ ไม่ได้
ลีถาม
ไม่ได้
คิดฮอดอะไรบาบุญ
อืม
เราคิดฮอดบ่าวบุญ
คิดฮอดบ่าวบุญสาละวันกว่าหมู่
เอ้ย คิดฮอดหลายคนนะเว้า
อ๋อ หากแต่ว่าพิเศษนี่สิเป็นบ่าวบุญสาละวันเนาะ
โดย
อ๋อ
เป็นประบุญสารวันถึงแล้ว
ไม่เห็นหน้า เพิ่งแล้ว
บ่เห็นหน้าบ่าวบุญสาละวันแต่เหิงแล้ว
โดย
ดู
เลาบ่อยากเบิ่งน่ะ
โดย
เด้อเราสิโทรให้เบิ่งเด้อคันว่าสิว่างเด้อ
เอา
อ้าวบ่เป็นหยังเดี๋ยวเลาว่าสิลองโทรให้เบิ่งเนาะ
บ่ว่า
โดย
มาจะคุยก็ได้เนาะ อ่า
หรือบ่าวได้เฟซ
ถ้าเลาสิว่างเด้อ มิเลาโทรแล้วบ่ บ่าวจันโทรแล้วบ่ บ่าวจันบ่ได้โทรเนาะ เดี๋ยวบ่าวยาวสิลองโทรเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่า บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย พอดีมีทางน้อง บ่แม่นน้องเนาะ ทางแม่น้องวิพี่น้องเอ้ย คิดฮอดเป็นพิเศษ กว่าหมู่ อยากเห็นอยากเบิ่งหน้าก่อนว่าซั้น รับอยู่แหล้ว สบายดีบ่าวบุญ อ้าวบัดมาหาวใส่ข้อยบาดนี้
อืม ก็จะนอน
อ่าสบายดีเด้อนี่
สบายดีเด้อบ่บุญ
ว่างอยู่บ่
สบายดี
โดย
ฮะ
ว่างอยู่บ่
ว่างอยู่
โอ้โดยโดยรบกวนนิดนึงเด้อซะเด้อ
เจ้าได้ได้
พอดีข้อยนั่งอยู่เรือนน้องวิอยู่ตอนนี้
เจ้าเอ้ย
แล้วก็ อ่า ทางแม่น้องวิเพิ่นอัน
แม่น้องวิ คิดฮอด
คิดฮอดเป็นพิเศษว่าจะคิดฮอดบ่าวบุญสาละวัน
อืม เว้ยเนาะ ข้อยก็คิดฮอดคือกันจะขึ้นไปอยู่นี่แต่จักสิจั่งใดนี่ก็
อ่า
อุ้ยเพิ่นได้ยินเสียงแล้วเพิ่นเหลียวเบิ่ง
อ่าเราส่องเบิ่งหน่อยพี่น้องเอาไปให้แม่เบิ่งด้วย
นี่ มาไปจับเนาะ
แม่นบ่บ่นะบ่บ่บ่บุญ
เพิ่นยิ้มเลย
สบายดี
สบายดี
สวัสดี
อาอย่าละหรอก
สบายดี
อ่าเราก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดบ่บุญ
เป็นไดอยู่ดีมีแฮงบ่
บ่
คิดฮอด
แม่น้องวิ
แม่คิดฮอด
แม่นอยู่บ่บ่บุญสาละวันแม่นอยู่บ่
แม่นแต่อ้ายล่ะเพิ่นเลยเพิ่นว่าอ่ะ
แม่นบ่ อ๋
สบายดี
ว่าแม่นเพิ่นนั้นสบายดี
อ
สบายดีคิดฮอดบ่บุญ
บ่ได้เนาะ
คิดฮอดบ่บุญสาละวันกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย เออ
เป็นจั่งใดคือว่าเห็นในคลิปสั่งลาสั่งหยังเนาะ
โดย
คือว่าจั่งซั้นล่ะ
นั่นแหละเราว่าเรา บ่ไหวแล้วเราว่าแต่แต่ว่าอยากฝากความหาว่าบุญสาละวันคิดฮอดเลากว่าหมู่ว่าซั่น
อืม โอ้ยเนาะ
อ้าว
จะขึ้นไปอยู่นี่ก็บ่มีรถมีรางบางบางทีว่า อยากจะนั่งโดยสารไปว่ะ
โดย
แต่ว่า อาจยังเบิ่งอยู่แหล้วว่าคุณเจ้าสิลงมาไวบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ
อืม
เพราะอยู่บ้านก็ ตัวจั่งใดล่ะอยู่บ้านก็บ่มีแนว
อืมเพิ่นเบิ่งคุณแม่เด้อเพิ่นเบิ่ง
เอ่อ
เอาเบิ่งให้แม่เบิ่งก่อนก็ได้
บ้านไปนี่ก็ลำบากอยู่
เพราะว่าคือว่าทางบ่บุญสาละวันก็หาสิมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะขึ้นไปหาอยู่ เออ
อ่าแล้วก็มาแต่ธุระนำอ้ายเลาคือกันทางนั้นก็ได้
อืม
เอาเบิ่งคักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
มันคิดฮอด
อ๋อ
ขนาดเพิ่นบ่แข็งแรงเลยเพิ่นยังเหลียวเบิ่ง
ยิ้มอีกแล้วเบิ่งแล้วก็
มันคิดฮอดบ่บุญ
บ่ว่าบ่ติดหมอแท้
เออๆๆ เอาเนาะพอก่อนซะเอื้อยเนาะย้านว่า
บ่บ่บ่
เราเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
<laughs> นอนนอนตึก
เป็นจั่งใดเราเราเราเป็นไข้บ่หรือว่าจั่งใด
จักเราเป็นไข้บ่ อีหลายมันมัน เราเป็นไข้บ่หรือว่าแนวใด
มันเป็นไข้มัน
ฮะ
กินข้าวหน่อยหนึ่ง
ร้อน
กินข้าวหน่อยหนึ่ง
โดย
กินยาแล้วบ่
บ่มี
กิน มี
มีมัน
บ่ว่าจันให้
เออๆๆๆเถียงกันแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันนอนเห็นเบิ่งนี่ไม่เห็นบ่บุญมันดอก
นอนล่ะ
มันคิดฮอดบ่บุญแล้ว
นอนแล้วบ่
เราเอ้าสบายดีพี่น้องแน่นี่
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้
สบายดีบ่บุญ
อสบายดี ล้มบ่ทางพุ่นก็ล้มอยู่บ่
ล้มอยู่บุญเอ้ย
โอ้ยนี่ก็ล้มคักล้มแน่ลีนี่ก็ได้นี่
อืมๆๆ
ลม
นอน
รับแล้วบัดนี้
พัดคักกันนี้
โดย
เราคิดฮอดเจ้าดีว่าบุญ
โอ้ยโดยโดยโดย
รับเลยเห็นบ่
อืม
อ๋อข้อยก็บ่รู้คือกันเห็นแต่ในคลิปทั้งลุงจันทร์แล้วว่าสั่งลาว่าซั่นสั่งลาลูกเต้าอันขึ้นเรือนใหม่อยาก
โดย
ให้เรือนใหม่แล้วไวๆแล้วก็สิขึ้นไปนอนอันขึ้นไปเป็นร่มร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกแล้วก็สิกลับขึ้นมานอนอ่าเรือนเก่าอ่า
อยากตายคืนเก่า
เว้าง่ายๆเว้าง่ายๆก็ก็พวกเราก็บ่อยากเว้าต่อหน้าคนไข้เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
อ่าเพิ่นก็อยากมายามคันสิเบิดลมหายใจก็อยากเบิดลมหายใจอยู่นี่ว่าซั่น
อ่า อ๋อ
ความหมายเพิ่นน่ะ
มันหลับเลยนอนหลับ
เนาะ
เอามาดีบัด
เลย
รับรับเลยบาดนี้ได้ยินเสียงเจ้าแล้ว
โอ้
อ่า
มือก็
รับไปดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสามีแต่บ่รบกวนเด้อสาวบุญเด้อ
อยู่ซื่อๆอยู่
โดยโดยโดยบ่ยามมื้อใดสิพากันลงมามื้อใด
ขอบใจหลายๆข้อยว่าสิบางทีก็มื้อนี้ว่านำกับลุงจันทร์นั่นแหละพังเบิ่งยังยังห้าสิบห้าสิบอยู่
เออ
<laughs>
เอาถึงเจ้าลงมามื้อนี้ก็เอาลุงเจ้าลงมามื้อนี้ก็สิพาหาลุงจันทร์มาบ่เด้อบางเทื่อจะขึ้นขึ้นไปหอมลาว
โดยโดย
โดยโดย
อาๆๆเนาะ
ว่าจันว่าหามือพุ่นแต่ว่า
นอน
อืมๆ
หามือพุ่นจึงขึ้นมา
ฮะ
อีกห้ามื้อแล้วจั่งสิขึ้นมาเลาว่าว่าจันทร์น่ะอืม
อืมอืมอืม
โอเคๆจะขอบใจหลายๆเด้อที่เว้านำ
เด้อขอบใจเด้อบ่เป็นหยังคิดฮอดเด้อบ่ยาวข้อยก็ได้
โดย <laughs> คิดฮอดเด้อคิดฮอดคือกัน
ฮอดหมู่ฮอดครูนี่แหละเนาะ
<laughs> โดยโดยโดยเอาบ๊ายบายเนาะ
อ่าอยู่ดีมีแรงเด้อน้องวีเด้อ
มาสบายดีก่อนเด้อโดย
โดยสบายดี
สบาย
โดยอา
สบายดี
ดีล่ะ
อา
สบายดี
สบายดี
อาโดยโดย
โดย
มันหลับเลยนอนนั่น
รับเลยเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้
มืออยู่แขนกระดึงอยู่
มันคิดฮอดแต่บ่จัก
บ่แม่นบ่แม่นเว้าเด้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่
แม่แม่เอ้ย
เอาอย่าๆปล่อยแล้วปล่อยแล้วเรารับเลยเราสิปลุกเราหยังอาไปซะมีแต่นั้นแหละจ้ะรบบ่าวบ่รบกวนเด้อ
โดย
แล้วบ่าวซื้ออ่าปลามาฝากมื้อนี้
โอ้ยคิดอ่ะ
ดูภาพ
หึซื้อปลามาปิ้งให้เลากินเด้อปิ้งให้ทาง
โดย เนาะ
อ่าเอื้อยกินเด้อทางแม่กินทางน้องเจ้านี่แหละเนาะ
เออ
มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อ
หอบ
หึ
หอบอันนี้
อืม
เห็นมาบุญแล้ว
คือสิแม่นเพิ่นอาจสิถูกชะตาเนาะทางบ่บุญนี่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งถ้าแบบคล้ายๆแบบว่าถามถามหาผู้ผู้นั้นเนาะอ๋อถ้าเลาร่ำเลารวยนี่โอ้ย้านเลาสิเลาสิฮอดยกยกฮอดสมบัติให้พู้นพี่น้องเอ้ยเนาะเปรียบเทียบใส่คนรวยนะเนาะ อ่าไปซะเป็นกำลังใจให้เด้อซะเด้ออยู่ดีมีแรงเนาะโดยๆสบายดีอ่าเอ้าเดี๋ยวพาเจ้าลงมานำบ่าวก่อนนะ
ลงมาอยู่ไหน
ไปเลาะเบิ่งเรือนจันทานเจ้าก่อนไปก่อนเด้อเอ้ยเด้อโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
มีออเลย มีออเลยบ่าวยาว
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่า
บอกไอ้ไปไหว้เอา ไปเหือน
<sighs> ที่แหละพี่น้องเอ้ยไปเนาะไปวัดไปวาก็บรรยากาศอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปเธคไปบาร์ก็ม่วนซื่นอีกแบบหนึ่งไปโรงบอกโรงหวานก็เป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเรือนคนป่วยก็เป็นอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาเรือนชานใหม่นี่ก็อีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยมันนี่อ๋อเรือนชานใหม่เลาก็ถือว่าจวดจ๊าดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตามที่เลาเว้านี่ก็พอจับใจความได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเว้าเว้านี่ถิ้มนี่เนาะพี่น้องเราเราก็บ่อยากเว้าต่อหน้าคนไข้หั้นแหละอ่าคือเพิ่นเบิดลมหายใจเพิ่นก็บ่อยากเบิดอยู่เรือนหลังนี้เพิ่นอยากเบิดเรือนอยู่หลังนี้คือเก่าเรือนกกเรือนเค้านะเรือนหลังนี้แม่นบ่
โดย
อ่าส่วนเรือนหลังใหม่อยากให้ทางลูกอยู่และบ่อยากตายแค่นี้ย้านมันมีอันเป็นไปอ่าหรือว่าแนวบ่ดีอ่าออกร้อนออกรนลูกเต้านอนหั้นนะพี่น้องความหมายเพิ่นเนาะเอ่อเอาซะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเรือนชานเราก็ถือว่ากำลังขึ้นเนาะอืมมานี่ลูกมา <coughs> บ่าวขอถ่ายรูปนำแหน่อ่ะไปเด้ออึบมันนำกล้อง
ถ่ายบ่งาม เออ
โอเคป้าสาดีใจนำเด้อลูกเด้อเรื่องเรือนเรื่องชานเด้อโดยป้าสาสบายดีแล้วบ่าวกลับปะก่อนพี่น้องเอ้ยไปสาพี่น้องเอ้ยขอบใจทางอ่า
มื้อนี้บ่ระบายสิเมื่อบ่
แล้วบ่าวก็ว่าแนวนั้นเด้อลูกเอ้ย
แม่นบ่
<laughs> เป็นหยังคิดฮอดบ่
พี่น้อง
เอ้ <laughs> ไปแล้วบ่าวเมื่อแล้วบ่าวก็สิขึ้นมาคือเก่านั่นแหละเนาะยังทันโดยลูกเพราะว่าอันเรือนชานก็บ่ทันแล้วไปน้องแพนมื้อเรือนพู้นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปไปไปเอาโอเคซะพี่น้องเอ้ยก็ขอบใจทางน้องแพนหลายๆเนาะเอ้ยมาก็เห็นความโศกความเศร้าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวต้องขอจบคลิปปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดคู่สู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะเอาไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีน้องแพนเด้อ
โดย สบายดี
โดยไป